Polite.
What else? What do we need?
สวัสดีค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าวันนี้เรามาหาซื้ออะไร วันนี้เรามาหาซื้อแซลมอนได้กลับบ้านมาทั้งหมดเกือบ สี่ กิโลด้วยกันสดๆตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังแบ่งในส่วนของหาง มาดูกันว่าปลาแซลมอนหนึ่งตัวสามารถทำอะไรกันได้บ้างค่ะ หลังจากที่เราเตรียมส่วนหางเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ต้องมาเตรียมในส่วนของเครื่องปรุงที่จะทำเมนูแรกกันนะคะ ก็จะมีเกลือน้ำตาลพริกไทยสำหรับหมักในส่วนหางเพื่อเป็นเมนูอาหารเช้าค่ะ เตรียมส่วนหางเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนเนื้อด้านบนกันค่ะ เราก็พยายามเลาะและแกะเอาก้างออกแล้วก็ได้เนื้อมากที่สุดนะคะ เมื่อเราเตรียมเนื้อด้านบนเพื่อจะเป็นซูชิและก็ซาชิมิกันเรียบร้อยแล้ว เราก็มาจัดการเอาก้างออกอีกทีนึงนะคะ แบบนี้ ในส่วนเนื้อด้านบนเราก็จะได้ซาชิมิและก็ซูชิแบบจุกๆกันไปเลยแบบนี้เลยค่ะ ในการหั่นนะคะ เราจะหั่นแนว
I mean,
แบบนี้นะคะ
because you cut the so this is the leg.
ได้ตามลายแบบนี้ แล้วก็สไลด์ตามที่สไลด์ให้ดูแบบนี้เลยค่ะ จะได้เนื้อปลาออกมาที่สวยงามมากค่ะ
And then slice.
ระหว่างทำไปหั่นไปนะคะ ก็แอบ เอ่อ อดใจไม่ไหวค่ะ ใครเป็นสายแซลมอนอย่างเรานะคะ ก็ต้องทำไปแล้วก็ชิมไปด้วยค่ะ เทสรสชาติกันหน่อยค่ะ ชิมเสร็จต้องบอกว่าสดๆฉ่ำๆกันไปเลยเสร็จชิมเสร็จเดี๋ยวเรามาเตรียมข้าวปั้นห่อ
หั่น
สาหร่ายกันค่ะ
And what about this?
แล้วมาต่อด้วยทำไข่หวานกันค่ะ สรุปนะคะ ปลาแซลมอนหนึ่งตัวเราสามารถทำเป็นซูชิซาชิมิกินได้อย่างนี้ประมาณ สองถึงสาม มื้อเลยทีเดียวค่ะ เมนูที่สองนะคะ เรายังทำเป็นซุปปลาเอาหัวปลามาทำซุปปลาสไตล์ญี่ปุ่นง่ายๆแบบ นี้เลยค่ะ
I didn't want to put salmon.
ซุปสดชื่นมาก แล้วก็เมนูที่สามนะคะ เป็นมาริเนตที่เราเตรียมหมักไว้สองวันที่แล้วนะคะ เราสามารถทำแซนด์วิชอย่างเงี้ยทานได้หลายวันเลยค่ะ วันนี้ก็เป็นมื้อที่อร่อยมากๆเลยค่ะ ยังไงแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ